ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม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 
ข้อความกลกามกับคุณไสยโดยกฤตานนท์ถ้าคุณนอกใจใครคนหนึ่งสำเร็จ อย่าคิดว่าอีกฝ่ายไม่เท่าทันแต่จงรู้ไว้ว่าเขาให้ความเชื่อใจคุณเกินกว่าที่คุณควรได้รับ แบงค์มีอาชีพเป็นเซลล์ขายรถ พูดเก่ง อัธยาศัยดี ลูกล่อลูกชนแพรวๆติด top sales เขามีแฟนคนหนึ่งชื่อป่านเป็นเซลล์อยู่โชว์รูมเดียวกันด้วยความที่เป็นหนุ่มคารมดีพอๆกับหน้าตาทำให้มีสาวน้อยสาวใหญ่เซลล์ใหม่เซลล์เก่ารวมถึงลูกค้าสาวๆแวะมาแจกขนมจีบเป็นประจำ และก็เข้าทำนองที่ว่าผู้ชายไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูไม่มีพิษแต่สำหรับแบงค์ไม่ใช่งูพิษธรรมดา ต้องเรียกว่าจงอางในคราบคนเพราะพี่แกเจ้าชู้ประตูดินมาก ตอดเล็กตอดน้อยลูกค้าสาวๆตลอด ปานเองก็รู้ถึงความกระล่อนมากรักของแฟนหนุ่ม แต่แบงค์ก็ลื่นเป็นปลาไหลอาบน้ำมันรำข้าว ปานไม่เคยจับได้คาหนังคาเขาอีกทั้งเธอคิดว่าสิ่งที่มีให้แบงค์คือรักไม่ใช่หลง ปานพยายามบอกแบงค์เสมอให้เลิกทำตัวเจ้าชู้ แต่แบงค์ก็ยึดมั่นในเจตนารมณ์เหมือนที่เคยบอกเสมอเสมอว่าแต่งงานกันเมื่อไรจะเลิกนิสัยเจ้าชู้ทันที ในระหว่างนี้ก็อย่าบีบกันเกินไป ถ้าทนไม่ได้ก็ให้เลิกกันซะตอนนี้ วงเล็บเปิดเอากับเขาสิวงเล็บปิดซึ่งทั้งสองรู้กันอยู่ว่าเงื่อนไขมักง่ายนี้ไม่ใช่คำขู่แต่เป็นข้อตกลงที่ฝ่ายชายบอกตั้งแต่เริ่มคบกันและฝ่ายหญิงเลือกจะยอมรับ แต่นั่นหลังเกิดข่าวกามขึ้นบ่อยเข้า เริ่มเกิดปมเล็กๆในใจฝ่ายหญิงว่าถึงรักแค่ไหนมันก็มีลิมิตนะจ๊ะปานไม่ระแคะระคายเลยว่ากำลังเกิดเหตุการณ์ให้เธอต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่ง และเหตุการณ์ที่ว่าเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดา และเรื่องก็เริ่มที่ตรงนี้ เมื่อแบงค์ได้รับแอดไซน์ด่วนให้นำรถไปส่งลูกค้าที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แบงค์ชวนเพื่อนอีกสองคนเดินทางไปบางสะพานด้วยกันคนหนึ่งชื่อต้อมอีกคนชื่อตั้ม ใช้รถสองคันคันหนึ่งส่งมอบลูกค้าอีกคันใช้ขับกลับกรุงเทพออกเดินทางสายวันศุกร์กะว่านอนค้างสักคืนแล้วค่อยกลับวันเสาร์ปุเรนมายามกไปไม่รีบร้อนถึงบางสะพานก็บ่ายแก่ๆทั้งสามรีบขับรถไปส่งมอบลูกค้าเรียบร้อยจึงวกกลับเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมเปิดเพียงหนึ่งห้องและเพิ่มเตียงเสริมหลังจากพักผ่อนจนหายเหนื่อยก็ออกไปหาอะไรกินที่ร้านอาหารขึ้นชื่อเหล้ายาโซดาน้ำยกมาเสิร์ฟสามหนุ่มสามมุมกระดกชนจนกรึมได้ที่ก็ว่าจะกลับห้องกันพอดีว่าสายตาแบงค์เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังมองเขาถึงอยู่ใต้แสงสลัวแต่เธอดูเป็นสตรีสวยคมตาโตผมยาวถึงสะโพกสายตาหยาดเยิ้มไดเรกถึงพ่อขมองอิ่มแบงค์ทอดสะพานขนาดนี้ความเจ้าชู้พรึบในพริบตาแต่ครั้นจะเดินโทงโทงเข้าไปหาก็เสี่ยงทีมเพราะข้างกายเธอมีไอ้หนุ่มหน้าเหี้ยมนั่งพะเนาพะนออยู่แต่ก็นั่นล่ะครับเป็นสามัญวิสัยชายวัยคะนองตัณหามักมีน้ำหนักกว่าเหตุและผลระดับคาดโนว่าอย่าแบงมองประเดียวทะลุว่าผู้หญิงคนนั้นพร้อมให้ทั้งใจทั้งตัวเลยล่ะรีบบอกให้เพื่อนทั้งสองคนกลับโรงแรมไปก่อนส่วนตัวเองยืนรออยู่หรือหนึ่งหน้าร้านอาหารไม่นานนักผู้หญิงคนนั้นก็ตามออกมาคนเดียวอย่างรู้งานและแนะนำตัวว่าชื่อกาหลงแบงเองก็แนะนำตัวคร่าวๆคุยไปคุยมากจนกว่าจะไปต่อกันกาหลงบอกว่าไปเก็บของแป๊บเดี๋ยวมาเธอเดินกลับเข้าร้านสวนกับบริกรหนุ่มผิวเข้มคนหนึ่งแบงค์ซึ่งกำลังวาดวิมานในอากาศมารู้สึกตัวอีกทีไอ้หนุ่มสำเนียงทองแดงเดินเข้ามาใกล้ๆกระซิบสิบคำจำฝังใจพี่พี่อย่าไปกับผู้หญิงคนนั้นนะแบงค์งงว่าบอยคนนี้พูดอะไรวงเล็บเปิดของมันวงเล็บปิดไม่คิดแม้จะถามสาเหตุควักเงินให้ยี่สิบแล้วตะเพิดให้กลับเข้าร้านแต่บอยคนนั้นไม่รับเงินเดินกลับเข้าไปทิ้งข้อความชวนสงสัยว่าผมเตือนพี่แล้วนะสักพักกาหลงเดินออกมาและตรงเข้ารัวกับแบงค์ทันทีจากนั้นพากันไปที่โรงแรมเดียวกับที่ต้อมกับตั้มพักอยู่แต่เปิดห้องใหม่อีกห้องหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคงไม่ต้องสาธยายรุ่งเช้าต้อมตั้มตื่นขึ้นมาไม่เห็นเพื่อนก็เดาได้ว่ามีซัมติงอย่างเคยอย่างไอ้คุณแบงค์ไปไหนก็ได้เมียมันทุกที่ระหว่างกำลังเก็บของมีคนเดินมาเคาะประตูทีแรกคิดว่าเพื่อนจอมเจ้าชู้ที่ไหนได้เป็นกาหลงเธอบอกว่าแบงค์ให้มาบอกวงเล็บเปิดอีกต่อวงเล็บปิดว่าให้ต้อมตั้มกลับกรุงเทพไปก่อนได้เลยส่วนแบงค์จะอยู่ที่นี่ต่ออีกสักสอง สามวันด้วยความเป็นห่วงว่าเพื่อนจะลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงข้างโรงแรมหรือเปล่าจึงให้กาหลงพาไปหาแบงค์พบแบงค์นอนยิ้มแป้นแลนอยู่เขาบอกว่าให้กลับไปก่อนเดี๋ยวจะตามไป ระหว่างรอสามหนุ่มคุยกันกาหลงจึงขอตัวไปอาบน้ำเมื่อแบงค์เห็นฝ่ายหญิงผลุเข้าไปในห้องน้ำเมามอยขนองปากแบบไม่เกรงใจฝ่ายหญิงว่าเชี่ยคนนี้แม่มเด็ดจริงสองเพื่อนพยายามบอกว่าเอาแค่พอหอมปากหอมคอก็พอมาแต่แบงค์ยืนยันว่าจะอยู่ต่อจะกลับไปทำงานวันอังคารฝากบอก จี เอ็ม ให้ด้วยต้อมตื้อต่อว่าถ้าป่านถามจะให้บอกยังไงแบงค์ให้เพื่อนทั้งสองบอกว่าตนไปเยี่ยมญาติเพื่อนพยายามเกลี้ยกล่อมแต่แบงค์ตอบกลับไปว่าจะจัดการเรื่องนี้เองจังหวะนั้นกับกาหลงอาบน้ำเสร็จพอดีต้อมตั้มได้กลิ่นหอมปนฉุนจางๆลอยเตะจมูกอารมณ์คุกรุ่นถึงขนาดไม่อยากกลับกรุงเทพความหื่นส่งเสียงทักทายนายนายอยู่แจมกับเขาเหอะแต่แบงค์รีบตะเพิดเพื่อนทั้งสองไปสะก่อนเขากะว่าจะเปิดห้องนี้อยู่กับกาหลงสักสอง สามวันค่อยกลับกรุงเทพแต่ฝ่ายหญิงบอกว่าให้ไปบ้านเธอดีกว่าอยู่กับยายพิการแค่สองคนไม่ต้องเสียสตางค์เช่าโรงแรมแบงค์ตอบตกลงทันทีโดยที่ไม่สำเนียกแม้แต่น้อยว่าความสะพรึงกำลังกวักมือรออยู่บ้านกาหลงอยู่ห่างจากตัวอำเภอไม่ไกลนักเป็นบ้านไม้สองชั้นขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่กาหลงพาแบงค์ขึ้นไปหายายที่ชั้นสองยายของเธอเป็นอัมพาตนอนนิ่งอยู่ในมุ้งเห็นแค่เงาลางๆวงเล็บเปิดก็แปลกใจว่าทำไมไม่ให้อยู่ชั้นล่างแต่แบงค์ก็ไม่ได้ถามวงเล็บปิดกาหลงบอกอีกว่าถ้าไม่มีธุระก็อย่าขึ้นมารบกวนยายบนนี้เพราะแกไม่ชอบคนแปลกหน้าและยิ่งไม่ชอบเวลาที่กาหลงพาผู้ชายมาที่บ้านหลังจากไหว้ยายเสร็จจึงเดินลงมาชั้นล่างกาหลงยิ้มอยู่แป๊บแล้วเดินเข้ามาบีบนวดแบงค์ได้กลิ่นหอมจางๆจากตัวอีกฝ่ายอารมณ์ก็เตลิดอีกรอบทั้งสองพากันไปทำการบ้านต่อทันทีคงบอกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่แบงค์ร่วมรักมาราธอนขนาดนี้พักหายใจได้ไม่นานกาหลงก็แซกเข้ามาจากเช้าถึงเย็นจนเพลียไปหมดก็ไม่ได้คิดอะไรมากที่มานี่ก็เพื่อการนี้อยู่แล้วเพิ่งมาเริ่มรู้สึกแปลกๆเมื่อถึงมื้อเย็นเจ้าบ้านถือสำรับออกมาจากในครัวแบงค์มองก็งงไม่น้อยเพราะอาหารค่ำมีแค่ข้าวเปล่าหนึ่งก้อนวางอยู่บนชามสำกับสีสีขาวไม่มีกับสักอย่างถึงบ้านจะไม่ใหญ่โตแต่ก็ไม่ใช่ว่าเล็กมากข้าวของในบ้านก็พอมีราคาไม่น่าเป็นคนจนยากขนาดนั้นไหนเอาข้าวเปล่ามาเลี้ยงแขกก็ถามอ้อมๆว่าขาดเหลืออะไรหรือเปล่าเขาพอช่วยได้นะแต่กาหลงบอกว่าเงินทองเธอพอมีแต่วันนี้เพลียมากเลยไม่ได้ทำกับข้าวให้กินไว้พรุ่งนี้เช้าจะทำกับข้าวมื้อใหญ่ให้เป็นการแก้ตัวถัดจากนั้นเกิดกิจกรรมอะไรต่อทุกคนคงทราบวันรุ่งขึ้นแบงค์รู้สึกปวดขาข้างหนึ่งแบบไม่มีสาเหตุคิดว่าคงนอนผิดท่าเดินออกมาจากห้องนอนไม่เจอกาหลงหาจนทั่วก็ไม่พบ พบแค่โน้ตแผ่นหนึ่งเขียนไว้ว่าออกไปซื้อกับข้าว สายสายกลับแบงค์รู้สึกหิวจึงเดินเข้าไปในครัวเจอกระดาษโน้ตอีกแผ่นสอดอยู่ใต้ชามข้าวสังกัดสีใบเดิมมีข้อความเขียนไว้ว่ากินรอไปก่อนนะเขามองไปในชามข้าวเปล่าอีกแล้วเหรอวะเอียนจนถึงกับอุทานเดินรื้อค้นอาหารแห้งไม่เกรงใจเจ้าของบ้านก็ไม่พบอะไรสักอย่างนอกจากข้าวสารในโอ่งมาม่าปลากระป๋องก็ไม่มีสักอย่างอยู่กันยังไงวงเล็บเปิดว่าวงเล็บปิดเนี่ยคนหิวเริ่มฉุนเดินถือชามข้าวออกมานั่งเคี้ยวตุยอยู่หน้าบ้านกินอยู่ดีๆก็แทบอาเจียนเพราะได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาจากที่ไหนสักแห่งใกล้ๆตัวลองเดินหาดูก็ไม่เห็นมีจึงกลับมานั่งมองข้าวไร้กับก็ทนกระเดือกเข้าไปเพราะความหิวช่วงสายสายกาหลงกลับมาบ้านห่อเนื้อและผักสดมาถุงใหญ่บอกว่าเดี๋ยวจะทำกับข้าวอร่อยๆให้กินแต่ให้ตายเถอะโรบินพอแบงค์ได้กลิ่นกรุ่นกายสาวอาการกำหนัดก็ปะทุอีกทุกอย่างจบลงบนเตียงเหมือนอย่างเคยตื่นมาอีกทีโพเพลสนั้นเหลียวหาคนข้างกายเจ้าบ้านหายไปอีกแล้วเดินออกมานอกห้องเจอชามข้าวใบเดิมพร้อมข้าวเปล่าหนึ่งก้อนข้าวเปล่าหนึ่งปั้นสามมื้อซื่อบื้อยังไงก็ควรตระหนักได้แล้วว่ามันผิดปกติแบงค์เดินสำรวจบ้านไม้หลังนั้นไล่ตั้งแต่หน้าบ้านจะรถหลังบ้านก็ไม่พบสิ่งผิดปกติเป็นบ้านไม้โบราณทั่วๆไปเสาไม่ตกน้ำมันไม่มีใครนั่งห้อยขาอยู่บนคือไม่มีเสียงเด็กๆวิ่งกระพรวนดังเสียดหูไม่มีอะไรที่ชวนคลางแคลงเป็นบ้านทั่วๆไปแต่ความรู้สึกบอกว่ามีแน่ๆต้องซุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยละและแน่นอนมันไม่ได้อยู่ชั้นล่างอากาศช่วงใกล้ค่ำก็เป็นใจเสลือเกินเงียบวังเวงมองไปทางไหนก็มืดทึบไปหมดไฟจากบ้านเพื่อนบ้านก็โน่นไกลลิบเหลือแสงเท่าหิ่งห้อยแบงค์เดินไปหยุดอยู่ตรงทางขึ้นชั้นสองมองขึ้นไปเหมือนโพรงดำมืดเอื้อมมือเปิดไฟแสงส้มๆจากหลอดไฟสว่างขึ้นจึงค่อยก้าวขึ้นไปช้าๆขาเจ้ากรรมก็สั่นพับๆทั้งปวดทั้งกลัวผสมกันมั่วไปหมดชั้นสองเป็นลานโล่งมีห้องหนึ่งห้องล็อกกุญแจอยู่ตรงข้ามห้องเป็นเตียงไม้ขนาดหกฟุตมีมุ้งสีขาวทึมกลางคลุมถึงขาเตียงแบงค์ย่องเข้าไปเงียบเงียบเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มข้าอยู่ข้าอีกก็ตั้งท่าจะเห็นแต่มีเสียงแหบสากแว่วมาเบาๆหนุ่มเช้าเมื่อไรรีบกลับไปสักความงงนำให้แบงค์เดินเข้าไปหายายพยายามถามว่าพูดเรื่องอะไรแต่ยายไม่ตอบในเงาสลัวแบงค์เห็นยายยกแขนขึ้นช้าๆแล้วชี้ไปห้องที่ล็อกอยู่และเหมือนรู้ใจแบงค์ว่ามันล็อกอยู่นะยายเอื้อมมือไปยังผนังฝั่งหนึ่งแล้วพูดต่อว่ากุญแจแบงค์กระโผลกกระเพลกเข้าไปหาคลำคลำคลานคลานอยู่สักพักเจอกุญแจเก่าๆดอกหนึ่งจึงหยิบไปไขห้องที่ล็อกอยู่ทันทีที่เปิดประตูลมแทบจับสิครับพี่น้องภายในห้องนั้นมีโต๊ะหมู่เก่าๆพวงมาลัยดอกไม้พานเทียนและน้ำตาเทียนเกรอะกรังเต็มพื้นไปหมด เท่านั้นยังไม่พอมีสายสิญจน์ห้อยระโยงระยางยุบยับไม่ต่างกับใยแมงมุมเหมือนไม่เคยผ่านการทำความสะอาดเลยแบงค์มองไปจนสุดผนังเห็นไหสูงสักสองฟุตเรียงเป็นตับและถ้าหูไม่ฝาดมีเสียงอะไรสักอย่างดิ้นพล่านอยู่ในนั้นแต่ใครละจะกล้าย่องเข้าไปดูได้แต่คิดในใจว่าซวยแล้วกูเจอครูคนครูนอถลาออกจากห้องแทบไม่ทันกำลังตั้งท่าเห็นเสียงแหบสากดังขึ้นอีกครั้งหนุ่มอย่าออกไปตอนกลางคืนให้ไปพรุ่งนี้เช้าแบงค์รีบถามว่าทำไมเจอสภาพนี้อยู่ไม่ได้แล้วจะยายจ๋าคุณยายซึ่งยังนอนอยู่ในมุ้งตอบกลับสั้นๆแต่ทำเอาแบงค์หน้าซีดเป็นไก่ป่วยวันนี้วันโกนถ้าออกไปคืนนี้หนุ่มไปไม่ถึงบ้านหรอกนางกาหลงมันเอาตายแบงค์คิดในใจกล้วยทอดแล้วกูเสียงแหบสากบอกต่ออีกว่าให้นัดเพื่อนมารับช่วงแปดโมงครึ่งถึงสิบโมงเช้าเพราะกาหลงไม่อยู่บ้านแต่จะทำอะไรก็ตามห้ามให้กาหลงรู้ว่าแบงค์กำลังจะชิ่งเด็ดขาดมิฉะนั้นจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นจากนั้นยายก็ไล่ให้แบงค์รีบลงไปก่อนที่กาหลงจะกลับมาแบงค์หันหลังกระเพกกลับลงไปข้างล่างหัวสมองเบลอไปหมดคิดอะไรไม่ออกแยกแยะไม่ได้แต่ที่แน่ๆมีเสียงยายดังไล่หลังมาว่าหนุ่มมากๆไม่ดูตาม้าตาเรือก็เตรียมรับผลที่ตามมาด้วยนะและระวังให้ดีแบงค์หันขวับอ้าปากค้างคิดถึงดงบุริที่กินมาแล้วสองมื้อกำลังจะถามยายว่าทำไมห้ามกินดันได้ยินเสียงกาหลงเรียกมาแต่ไกลแบงค์แบงค์เสียงเย็นๆทำเอาแบงค์สู้ทำไมไม่รื่นหูเหมือนทุกทีวงเล็บเปิดว่าวงเล็บปิดมือสองข้างขยี้ผมด้วยอารามสะพรึงสวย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 แต่เสียงยายก็ดังแว่วมาอีกว่าให้รีบลงไปอย่าให้กาหลงรู้แบงก์ก็รีบก้าวยาวลงบันไดชนิดแทบกระโดดตรงไปนั่งเก้าอี้โยกตัวเดิมเปิดไลน์กดแชร์ location ส่งข้อความบอกเพื่อนว่าไอ้ต้อมพรุ่งนี้เก้าโมงเช้ามารับกูหน่อยห้ามขาดห้ามเกินและไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้นกูจะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้เสร็จแล้วกดปิดมือถือปั๊บเส้นยาแดงผ่าแปดจังหวะเดียวกับที่กาหลงเปิดประตูบ้านเข้ามาพอดีประโยคแรกที่เธอถามคือกินข้าวหรือยังแบงค์อ้อมแอมบอกว่าไม่หิวมองกาหลงด้วยความรู้สึกหวาดหวาดในชอบกลเวลากาหลงยิ้มให้ขนหัวตั้งไปทั้งกระบาลเธอมองไปที่จานข้าวเห็นว่ายังเหลือเท่าเดิมก็หน้าบึ้งเล็กน้อยแต่ก็เปลี่ยนสีหน้าไวพอแล้วบอกจะวันนี้จะทำกับข้าวอร่อยๆให้แบงค์กินให้รอแป๊บเดียวแล้วเดินเข้าไปในครัวส่วนพ่อยอดขมองอิ่มแบงค์นั่งตัวเกร็งไม่กล้าขยับระหว่างนั่งคิดอะไรเพลินเพลินแม่เจ้าประคุณเอ้ยกาหลงดันมาด้นกาข้าวหวานให้ฟังด้วยเสียงเย็นเยียบมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่ฝันหาหลอนขั้นสุด ถึงตอนนี้แบงค์เริ่มอยู่ไม่เป็นสุขลุกลี้ลุกลนอย่างหนักแต่ก็พยายามเก็บอาการไว้เมื่อกาหลงยกสำรับออกมาเธอพยายามคะยั้นคะยอให้กินข้าวแต่แบงค์ก็พยายามเลี่ยงตลอดจนกาหลงยืนนิ่งมองแบงค์ด้วยความสงสัยสักพักกาหลงเดินขึ้นไปบนชั้นสองแล้วกลับลงมาอีกครั้งตรงเข้าไปหอมแก้มแบงค์ตอนแรกก็รู้สึกขยาดปนสยองแต่หน้าฉงนและพิกลนักพอแบงค์ได้กลิ่นหอมจางจางสติสตังก็เตลิดหมดถูกแทนด้วยราคะจริตแบงค์จำอะไรไม่ได้รู้แค่ว่ามีสัมพันธ์สวาทกับกาหลงอีกครั้งซึ่งเป็นครั้งที่เท่าไรในรอบสองวันเขาก็จำไม่ได้รุ่งเช้าอีกวันแบงค์ตื่นมาปวดเนื้อตัวไปหมดแขนขาลามไปถึงต้นคอกาหลงไม่อยู่อย่างที่ยายว่าไว้ไม่ผิดสติเตือนว่าจังหวะนี้ให้รีบเพ่นโทรหาต้อมทันทีเพื่อนบอกว่าเกือบถึงแล้วเกิดอะไรขึ้นแบงก์ก็บอกแค่ว่าให้รีบมาก็พอลุ้นตัวโกงว่าเพื่อนกับครูนอใครจะมาถึงก่อนกันสรุปว่าโชคดีต้อมตั้มมาถึงก่อนทั้งสองถามว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่เขาจับได้เหรอและอื่นๆแบงค์บอกว่าไม่ใช่เดี๋ยวเล่าให้ฟังบนรถโยนกระเป๋าให้เพื่อนขนขึ้นรถส่วนตัวเองวิ่งขึ้นไปบนชั้นสองร่ำลาใครคนหนึ่งยายยังคงนอนอยู่ในมุ้งไม่พูดไม่จาพอแบงค์บอกว่าตัวเองจะไปแล้วเลยมาลายายแบงค์ยังถามอีกว่ายายรู้ราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้ยังไงเสียงแหบๆตอบกลับยายก็เคยเป็นเหมือนนางกาหลงดูออกว่ามันถูกใจหนุ่มมากกว่าผู้ชายคนอื่นและมันจะไม่ปล่อยหนุ่มไปง่ายๆยายบอกได้เท่านี้รีบไปเถอะก่อนที่นางกาหลงจะกลับมาแบงค์ยกมือไหว้ปลกๆแล้วรีบเจนออกจากบ้านบอกโทเรตต้อมมึงเหยียบให้มิดเลยออกมาได้สักพักใหญ่ๆแบงค์เริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ต้อมตั้มฟังทั้งสองพากันหัวเราะไม่เชื่อที่แบงค์พูดหาว่าได้หญิงแล้วชิงแบงค์เองก็ไม่แน่ใจว่าที่ยายเล่ามาเป็นความจริงหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าตอนนี้สลัดทิ้งมาได้ก็ถือว่าจบด้วยดีซึ่งแบงค์ไม่รู้เลยว่าเป็นความคิดที่ผิดมหันต์เพราะหลังจากจบบทสนทนาได้ไม่นานเพิ่งจะพ้นเขตจังหวัดประจวบแค่คืบเศษจู่ๆแบงค์ก็รู้สึกปวดและคันตรงข้อพับแขนซ้ายจากน้อยไปมากจนร้าวไปทั้งแขนยังไม่ทันรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเสียงมือถือดังขึ้นตีตีตีรับปุ๊บปลายสายกรอกเสียงแบงค์นี่กาหลงหนักไปไหนทำไมไม่บอกกันก่อนแบงค์ขอโทษพอดีเจ้านายตามให้รีบกลับไปทำงานฉันไม่เชื่ออารมณ์โดนตอดทำให้คาดโนว่าไม่ค่อยพอใจอีกอย่างตอนนี้ก็หนีมาไกลสุดกูไม่กลัวแล้วอะไรทำนองนั้นแบงค์สวนกลับไปว่าไม่เชื่อก็อย่าเชื่อดิปลายสายนิ่งไปพักและพูดต่อปวดแขนซ้ายอยู่หรือเปล่าตอนนั้นนึกว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าจึงไม่ทันคิดแต่อีกสิบวินาทีต่อมาภาพครูนอผุดในสมองแบงค์ทันทีไสยศาสตร์มนต์ดำคนเล่นของหน้าชาอยู่แป๊บ ทำอะไรกับแบงค์กันแน่ คนถูกถามไม่ตอบหัวเราะคิกคัก บอกให้แบงค์กลับไปหาที่บางสะพานแล้วจะเล่าทุกอย่างให้ฟัง รวมถึงจะช่วยรักษาอาการเจ็บแขนให้ด้วย แบงค์ตอบไปว่าไม่กลับ ยังไงก็ไม่กลับ กาหลงนิ่งไปแป๊บ แล้วกึ่งเปรยกึ่งถามปวดขาขวาหรือเปล่า ยังกับละครหลังข่าว ถามจบ โหรีบกดตัดสายทิ้ง